มาออกแล้ว ขณะนี้เพชรปรีชาเป็นตัวนำยิ่งกว่าชัดเป็นตัวที่สอง แกมอเกินที่สาม เดิมพันที่สี่บลูชีฟที่ห้า ที่โค้งไปสามเพชรปรีชาเป็นตัวนำแกมอเกินเป็นตัวที่สอง ยิ่งกว่าชัดที่สาม เดิมพันที่สี่ เสียงพินที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เพชรปรีชาเป็นตัวนำ แกมอเกินเป็นตัวที่สอง ยิ่งกว่าชัดที่สามเดิมพันที่สี่ นี่เพชรปรีชาเป็นตัวนำแกมอเกินเป็นตัวที่สอง เดิมเดิมพันที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้เพชรปรีชาเป็นตัวนำ ยิ่งกว่าชัดเป็นตัวที่สอง แกมอเกินที่สาม เดิมพันที่สี่บลูชีฟที่ห้า ที่โค้งไปสามเพชรปรีชาเป็นตัวนำแกมอเกินเป็นตัวที่สอง ยิ่งกว่าชัดที่สาม เดิมพันที่สี่ เสียงพินที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เพชรปรีชาเป็นตัวนำ แกมอเกินเป็นตัวที่สอง ยิ่งกว่าชัดที่สามเดิมพันที่สี่ นี่เพชรปรีชาเป็นตัวนำแกมอเกินเป็นตัวที่สอง เดิมเดิมพันที่สาม
ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย เออไอ้ตัง อยู่ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยได้ไปอะไรวะ แข่งหมาพี่